มีทั้งสีนูดสีส้มสีชมพูแล้วก็สีส้มอิดอิดนะคะ06 กับสี 14 นะคะ สวยมากทาออกมาแล้วสวยมาก เหมือนมันมีน้ำหอมติดอยู่บนลิ้นนะทุกคนทาแก้มเนี่ยเวลาทาแก้มสีเขาน่ารักมาก มีรอยหลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ แกมจะไปทดสอบกินข้าวแล้วเดี๋ยวเอาผลมาให้ทุกคนดู กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมมารีวิวลิปที่ออกมาตั้งนานแล้วออกมาน่าจะหลายปีได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็เปลี่ยน packaging ใหม่ rebrand ใหม่นะคะ นั่นก็คือ Oh My Tint Velvet and Smooth นะคะลิปรุ่นนี้มีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 เฉดสีแกมเลือกมา 5 เฉดสีที่มีความรู้สึกว่าแกมน่าจะได้ใช้บ่อย มีทั้งสีนูดสีส้มสีชมพู แล้วก็สีส้มอิดอิดนะคะ บอกตามตรงว่าได้ใช้น้องเขาไปประมาณ 2 รอบ แล้วก็มีสิ่งที่อยากพูดเยอะมาก มีสิ่งที่อยากพูดเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันเต็มๆรุ่นนี้นะคะ ขายอยู่ปริมาณ 2.2 กรัม ราคาอยู่ที่แท่งละ 99 บาทนะคะ ก็ 99 บาทยังไม่พอตอนที่แกมไปซื้อเขามาใน Shopee อ่ะ แกมก็มีคูปองส่วนลดเป็นคนที่ชอบหาโปรไอ voucher ด้วยแล้วก็มี coin ที่แกมสะสมไว้นะคะ ราคาสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่หรือปะที่ 398 บาท 5 แท่งอ่ะ 5 แท่งเดี๋ยวแท่งละ 80 บาท เลยเนี่ยอยากให้ดู packaging เขาก่อน packaging เขามีความแบบเฮ้ย 2.2 กรัม โดยปกติแล้ว packaging เนี่ยจะมีความแบบว่าเล็กมากๆเนาะแต่ว่า packaging อันนี้นะคะ มีความน่ารักอยู่คือเล็กแต่ว่าน่ารักนะคะ แล้วก็ตะมุตะมิมากๆ ความสั้นกว่าโจวีน่านิดนึงนะคะ นี่นะคะถ้าเปิดออกมานะคะ เพื่อนๆจะเจอ applicator หน้าตาอย่างนี้เนาะ ต้องจุ่มน้องเขาออกมาเยอะนิดนึงเนาะคือตัวนี้เนี่ยต้องจุ่มหนักๆนิดนึง เพราะว่าปริมาณลิปมันน้อยด้วยแหละ มันก็เลยต้องจุ่มเยอะหน่อยนะคะ สีที่ได้นะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยออกมาเนาะเห็นได้ว่าเขามีความเป็นกำมะหยี่ มีความลื่นนะคะ สีนี้ที่แกมบีบออกมาสี 13 นะคะ แกมไม่เคยใช้เขามาก่อน แต่พอเกลี่ยไปได้สักพักแล้วอะแกมก็มีความรู้สึกว่ามันดูเป็นปื้นๆนิดนึงเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้บนปากแล้วจะเป็นปื้นๆไหม ใครสงสัยว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ แกมได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้เครื่องสำอางใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มี Cathy Doll ที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะไฮไลท์ของเมลินดา ชอบดูรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมไว้ด้วยนะคะ แล้วนะคะแกมขอลงคอนซีลเลอร์กลบสีปากแดงๆของแกมนิดนึง ใช้สี 10 ก่อน เรามาลอง ทาเขาบนปาก ปากแกมมีความ แห้งอยู่เลย เขาบอกว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ชอบรสชาติเขาเลยทุกคนจริงๆคือแค่เราเม้มปากอะ แค่เนี้ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบมีรสชาติอะไรอยู่ในลิ้นเราเลยอะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะก็อีกสีหนึ่งนะคะสี13สวยอยู่เนาะ สวยอยู่ สวยเลยสวยช่วยเบลอร่องปากได้แล้วก็ไม่ทำให้ร่องปากแกมดูใหญ่ขึ้นนะคะมองไกลๆโอเคแต่เมื่อซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นปะเนี่ย คราบเล็กน้อยนะซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าสมมติว่าแกมไม่ได้เตรียมริมฝีปากก่อนเพราะฉะนั้นแกมจะขอลงลิปบาล์มก่อนขอลบ ทุกอย่างนี่แกมทาลิปบาล์มไปแล้วนะคะเดี๋ยวแกมจะทิ้งน้องเขาไว้สักประมาณ10นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวแกมจะลบลิปบาล์มออกแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวแกมกลับมานะคะอีก10นาทีค่ะบำรุงปากเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูสวอชของทั้ง5สีกันเลยค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับสวอชทั้ง 5 เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ สีที่แกมทาอยู่บนปากแก้มนะตอนนี้นะคะ จะเป็นสี 06 กับสี 14 นะคะ สวยมากทาออกมาแล้วสวยมาก ถึงแม้ว่า 5 เฉดสีนี้เป็นสีที่แกมเลือกมา แต่มีอยู่แค่ 3 เฉดสีที่น้องแกมชอบนั่นก็คือสี 06 นะคะ สี 13 นะคะ แล้วก็สี 14 เป็นสีที่น้องแกมชอบนะคะ 14 นี้นะคะ สีส้มอ่อนๆนี้เนี่ยแกมว่าทาแก้มก็สวยทาปากก็สวยนะคะ สรุปสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับตัวลิป Oh My Tint นะคะ Velvet and Smooth นะคะ บอกเลยว่าลิปตัวนี้ก็ราคา 99 บาท ถือว่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะมาก มีเฉดสีให้เลือกถึง 15 เฉดสีนะคะ จะตอบโจทย์สาวหลาย ๆ ผิวนะคะ ก็ในนี้เนี่ยมีสีน่ารักน่ารักหลาย ๆ สีมาก ๆ นะคะ ว่าเขาสามารถกลบสีริมฝีปากแกมได้มิดชิดนะคะ มีอาการไปจับกับรอยแห้งบ้างเล็กน้อย แต่ว่าถ้าบำรุงริมฝีปากดี ๆ ก่อนเนี่ยแกมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ร่องปากแกมดูชัดขึ้นเนาะเขาสามารถเบลอริมฝีปากแกมได้แบบโอเคเลยได้ดีเลยนะคะ แต่น้องแกมพูดไว้เลยว่าน้องแกมไม่น่าจะได้ใช้ลิปรุ่นนี้บ่อย หลักๆ เลยคือเรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องรสชาตินะคะ เวลาทาบนปากแกมแกมรู้สึกเหมือน มันมีน้ำหอมติดอยู่บนลิ้นนะทุกคน แล้วก็แกมได้กลิ่นลิปแบบหนักมากๆนะคะ ไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้สักเท่าไหร่แกมถึงไม่ค่อยหยิบตัวนี้เนี่ยมาทาริมฝีปากของแกมนะคะทาแก้มเนี่ยเวลาทาแก้มสีเขาน่ารักมาก ก็คือชอบใช้เขาทาแก้มนะคะ แต่ก็ยังได้กลิ่นอยู่นะ คือทาแก้มแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่นะคะ บางคนถ้าใครไม่ได้แบบมายเรื่องกลิ่นอาจจะไม่ได้รำคาญนะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบเลยเวลาทาแก้มแกมชอบใช้เขาทาแก้มมากกว่าทาปากนะคะ อันนี้เป็นลิปรุ่นหนึ่งที่ด้วยความที่ว่าปริมาณเขาน้อย 2.2 กรัมทำให้เพื่อนๆต้องแบบจุ่ม แล้วก็มาทาหลังมือแบบหลายรอบมากๆนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกับสีอ่อนนะคะ ถ้าเป็นสีเข้มๆเนี่ยแกมลองทาให้ทุกคนดู เนี่ยเวลาเป็นสีเข้มๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก คือต้องมีความแบบกดบนผิว แล้วก็ต้องจุ่มหลายรอบนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบตัว applicator ของเขาเท่าไหร่นะคะ ความติดทนนะคะ แกมจูบให้ทุกคนดู นี่ แก้วน้ำอย่างนี้อยู่นะคะ ใสๆแบบนี้นะคะแล้วมีรอยหลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ เขาจะแห้งสนิทไปกับผิวแล้วนะ แกมจะลองใช้กระดาษทิชชู่ธรรมดานะคะ ลบเขาดู นี่เดี๋ยวแกมจะไปทดสอบกินข้าวแล้วเดี๋ยวเอาผลมาให้ทุกคนดูว่าลิปอันนี้นะคะ อยู่ทนอยู่นานขนาดไหนนะคะ ตอนนี้แกมทาสี06อย่างเดียวเมื่อกี้นี้น่ะคือทำกับข้าวแล้วก็ลองกินซุปไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมากินคุณน้องคนนี้กันทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไกลๆว่ากินข้าวเสร็จกินไอติมเสร็จนะคะแกมก็ตรงมาให้เพื่อนๆดูเลยว่าลิปเหลือประมาณนี้ มีลิปหลุดๆไปบ้างเนาะก็อาจจะต้องเติมน้องเขาระหว่างวันพกน้องเขาระหว่างวันประมาณนี้นะคะรีวิวของแกมก็คงเป็นประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครได้ลองเนื้อรุ่นนี้มาแล้วนะคะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้เนาะคอมเมนต์มาแบบบอกต่อกันได้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy วิดีโอรีวิวนี้นะคะแกมทำรีวิวลิปสติกใหม่ๆตลอดถ้าใครชอบรีวิวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ